ลงยากก่อน นะไม่ไปบ่ไปทางพี่เออ ไปทางพี่เพิ่นบ่ เวลามาเลยมาเลยไม่มีคนแล้ว หายไปแล้ว
เอาเด่น
มาเลย ว้ายมาท่าไหนเนาะบัดนี้ คือมาท่านี่วะ
ลุกแล้วคนเก่ง
มามามา โอ้ยมาท่านี่มาท่านี่ ชอบท่านี้บ่ โอ้มาทางนี้เลย มาลงมาเลย
เท้า
โอ้ ยาวเลยยาวเลย โอ้ยยาวมา เอามันคักบาดนี้
กลับยัง
มาเลย
เอาไปขี่รถ
โอ้ยมันสิล่มเด้แบบนั้นน่ะ
รถขึ้น